อย่างเท่ โอ้โห
One spark, I feel lightning blazing up through the darkest nights. Hold your breath, babe, the smoke is climbing. But kiss me now and I'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can.
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับ GT-Racing Channel นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปชมรถสปอร์ตอีกคันหนึ่งสปอร์ตยุคใหม่แล้วคันนี้เป็น GTR 35 นะครับ ตอนนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย แดงแน่นอนไม่ต้องกลัว คันนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปแบบผมว่าน่าสนใจอยู่ เพื่อใครสนใจเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเขาได้มายังไง ไปชมพร้อมกันเลยไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัว
ชื่อต้นนะครับต้น
ชื่อพี่ต้นนะครับ
ครับผม
ก็เป็นเจ้าของ GTR 35 ที่ผมพูดถึง
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์หน่อยพี่ IR 35 คันนี้พี่ต้นไปได้มาไงครับ
ก็ไปประมูลกรมศุลกากรครับเมื่อ
เป็นรถประมูลมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ได้มานานยังพี่
ไม่ถึงปีครับประมาณสิงหาปีที่แล้ว
อ๋อ ปีที่แล้ว แล้วปกติคนแบบสนใจจะประมูลรถแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างอะพี่ต้น
ก็ไปติดต่อที่กรมศุลแล้วก็ซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วเข้าไปประมูลใช่ปะราคาเริ่มต้นเขาเปิดมาเท่าไหร่พี่
ประมูล เปิดประมูลอยู่2.5 ล้าน
อ๋อ เริ่มต้น2.5 ล้านใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แข่งกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแข่งไปเรื่อย
แล้วก็คือสุดท้ายเป็นพี่ต้นได้คันนี้มา
ๆใช่ครับผม
แล้วคือถ้าได้รถมาเนี่ย มันจะได้ป้ายแดงมาอย่างนี้เลยไหมพี่ต้น
ก็ได้เป็นเอกสารชุดจดไปขอจดที่กรมการขนส่ง
อ๋อแต่คือมันจดได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับใช่เขามีเอกสารให้หมดครับ
โอเค แล้วของพี่ต้นได้มาเนี่ย คือเป็นสภาพนี้ไหมพี่ หรือว่าแบบเอามาทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ ทำครับทำเยอะทำเยอะครับ
ทำเยอะ
ใช่ครับ
ได้มาคือมันยังไม่พอพี่ GTR
ก็เราต้องการที่จะให้มันสวยแล้วก็แต่งใส่กันชนใส่ฝากระโปรงใหม่อะไรใหม่พวกนี้ครับแล้วก็
อ๋อแปลว่าตอนแรกได้มาคือแบบเป็นสภาพแบบเดิมของเดิม
ฝาโปรงเดิมใช่ครับใช่
โอเค
แล้วก็ทำเครื่องใหม่ด้วยครับประกอบเครื่องใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุดเทอร์โบอินเตอร์หัวฉีด
อืมโอเค
ก็คือ up step ใหม่แล้วก็จูนกล่องใหม่
งั้นเดี๋ยวในรายละเอียดไปคุยพร้อมกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเริ่มที่พวก part ภายนอกแล้วกันพี่ต้น ของ part ภายนอกพี่ต้นได้มานี่มีเปลี่ยนอะไรบ้างอะพี่
พี่เปลี่ยนฝากระโปรงครับหลัก
ฝากระโปรงอันนี้เป็นของอะไรครับ
ๆอืมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นของสำนักแต่งใช่ไหมของนอกเหรอ
เป็นของนอกครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
ก็คือเป็นคาร์บอนนะ
ใช่ครับ
โอเค แต่ว่ามันเข้ารูปกับของเดิมของ part เดิมได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตรงรุ่น
โอเค แล้วพวกกันชนหน้านี้ของพี่ต้น
กันชนเดิมแต่ว่ารถคันนี้ได้มามันเป็น minor change มาอยู่แล้ว
อ่าฮะ ก็คือหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
minor change ใช่ครับใช่ถ้าเป็น08มันจะเป็นหน้าตัวเก่า
โอเค สีขาวนี่ได้มาแบบนี้เลยใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับสีขาวด้าน
เป็นขาวด้านๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสีขาวด้านทำมาสีขาวด้านเลยแบบนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
นะครับ ก็นี่ที่เราเห็นเป็นป้ายแดงอยู่ ไอ้นี้ต้องทำยังไงถึงจะได้ป้ายขาวพี่ต้น
ก็ตอนนี้กำลังทำเรื่องจดอยู่ครับ
อ๋อ ก็คือต้องจดอะไรให้เรียบร้อยถึงจะได้ป้ายขาว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอารถเข้าไปตรวจแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากครับ
โอ เค แล้วก็ที่เราเห็นกันชนหน้านะจะมีเป็นคีบๆหน่อย เป็นคีบคาร์บอน
ก็เป็นของแต่งอะไรพวกนี้ครับ
ของแต่ง อันนี้พี่ต้นมาทำที่พี่ต้น
จริง เขามีมาครับมีมา
มีมาตั้งแต่แรกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็เป็นคีบแล้วก็ลิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ลิ้นอันนี้ก็มาทำเพิ่มไหมพี่ นี่นั้นลิ้นเป็นคาร์บอนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเค ก็เป็น ของคลิปอื่นเขาเรียกขนาดนะทีเนี้ย
อ่า
ผมเรียกขนาดแล้วกัน ขนาดก็เป็นคาร์บอน แล้วก็มีลิ้นล่างเป็นคาร์บอนนะ โอเค แล้วไฟนี่ทำไหมพี่ ผมเห็นเหมือนมีลมดำๆป่ะใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นไฟของเดิมครับไฟของ
นี่ อันนี้ของเดิมอ่ะพี่
ใช่ครับ
นี่นะของเดิมเหมือนเห็นเป็นสีดำๆคาด
อืม อ่า
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเดิมเดิมปี12หรือว่าเดิม08
อ๋อ
แต่ว่าก็เป็นของเดิม
ได้มาประมูลได้มาสภาพนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูล้อหน่อยแล้วกันพี่ ล้อนี้พี่ต้นมีมาได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ล้อ BC Force ใช่
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ขอบ20
ขอบ20
ใช่
ออฟเซ็ตเท่าไหร่พี่
ออฟเซ็ตไม่แน่ใจแต่ว่าสเปคตรงรุ่น
อ๋อ
หน้า10หน้า11หลัง12มั้งประมาณนี้ครับ
แล้วล้อเดิม ครับ แล้วก็ยางพี่ต้นใช้ของอะไรพี่
ยางโตโยครับตอง8
อ่าต้องแปดต้องแปดนะครับ
ยางซิ่งเลยนะครับ ตอง8โอเค แล้วก็พวกเบรก พวกจานอันนี้พี่ต้นได้มีเปลี่ยนไหมพี่
ไม่ครับอันนี้เดิมครับเดิมของเดิมใช่ครับ
ของเดิม ก็เป็นของเดิมโรงงานมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
Brembo 6 pot
แต่ใหญ่นะ ดูแบบสวยใหญ่ดี
เต็มเต็ม
โอเคแล้วพวกช่วงล่างโช้คอะไรอย่างงี้พี่ต้นได้ทำไหมพี่
ไม่ทำครับเดิมเลย
เป็นของเดิม GTR เลย Okay.
ใช่ครับ ก็มีมันปรับได้อยู่แล้วของมัน
อ๋อ ปรับแข็งอ่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
แล้วของพี่ต้นที่ขับอยู่ตอนนี้พี่ว่ามันเป็นไงพี่ แข็งหรืออ่อนหรือยังไงไหมพี่
ก็ปกติครับเพราะว่าเราปรับ standard ไว้
อือฮึ
เราใช้งานแล้วก็ปรับ standard
อ๋อ
ครับ
คือขับไม่ได้แข็งอะไรมากใช่ไหม
ใช่ครับ
และอย่าง GTR เนี่ยเวลาเราขับเร็วๆแล้วมันจะแข็งให้เองไหมพี่ โช้คมันเป็นอย่างนั้นปะ
ไม่ใช่ครับมันอยู่ที่เราปรับเป็นโหมด
ไม่ใช่ใช่ไหม
racing อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
คือโช้คเดิมก็ปรับได้แล้ว
ใช่ครับของเดิมโรงงานมันปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว
โอเค ถ้าปรับโหมด racing มันก็อาจจะแบบแข็ง
แข็งขึ้นมาแต่ว่าก็ เกาะถนนดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อยู่ที่โหมด ก็คือถ้าอยากซิ่งก็เปลี่ยนโหมดเอา
อยู่ที่โหมด ใช่ครับ
เออ ดีดี โอเค แล้วของ พวก part ภายนอกด้านข้างนี่มีอะไรอีกไหมพี่ต้น
ไม่มีครับเดิมเลยพี่
ของเดิมก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่
เนี่ยครับ เป็นเหมือน รูระบายอากาศนะใช่ไหม ของกันชนข้าง
ใช่ครับ
แล้วก็มีตา GTR นี่ครับ
อ่า
สวยงาม โอเค กระจกข้างก็ของเดิมนะพี่
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วก็มีสเกิร์ตหน่อย อันนี้ก็ของพี่ต้นได้มาสภาพนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะ เป็นคาร์บอนนะ น่าจะเป็นสเกิร์ตคาร์บอนนะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ AM5 หรือ AMS ไม่รู้
อันนี้มันเป็นสำนักแต่งของทางอเมริกาอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ชื่อสำนักแต่ง โอเคนะครับ สีมันก็จะด้านๆหน่อยนะ เนี่ยเป็นแบบว่าสีขาวด้าน
สีขาวด้านเลย ใช่ครับ
ใช่ ของเดิมโรงงานมีขาวด้านเลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เป็นสีทำมาขาวด้านใช่ครับ
สีทำมาใช่ไหมที่แรกผมมองคิดว่าเป็นแบบสติกเกอร์ขาวด้านอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
ล้อหลัง โอ้ย ล้อหลังผมดูแล้วเหมือนออฟเซ็ตจะเยอะกว่าล้อหน้าใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับ
เนี่ยล้อหลังถ้าดูเนี่ยดุมล้อเข้าไปลึกมากเลยนะ
อืม
ก็เป็นล้อ20เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับน่ารัก
โอเค ก็เป็นเบรกตรงรุ่นเหมือนกันดิสเบรก
ใช่เบรกเดิม
โอเค ไอชิ้นนี้นี่มาจากโรงงานด้วยไหมพี่หรือว่า
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นของแต่งของวาลิส
ของวาลิส ก็ทำดูอ้วนๆหน่อยพี่
ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้ครับ โอ้ยฝากระโปรงหลัง
อ่า
ไอ้ฝากระโปรงหลังคุ้นๆของพี่โอ๊ตเลย ทรงเกือบๆกันเลย อันนี้ของเป็นของอะไรอ่ะพี่ต้น
ของแต่งครับไม่แน่ใจสำนักเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ตรงรุ่นครับตรงรุ่น
พอดูเนี่ยมันจะเว้าแบบว่ารูไฟของ GTR พอดีเลย
ตรงรุ่นครับ
ก็เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นใช่ไหม โอเค แล้วก็ข้างหลังกันชนหลังนี่ก็คือของเดิมเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ท่อได้เปลี่ยนไหมพี่ต้น
ท่อไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าท่อมันเป็นของสำนักแต่งมาเหมือนกัน
ก็คือได้รถมาเขาแต่งมาให้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ก็คือข้างหลังนี่คือสภาพเหมือนปกติได้มาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ได้ฝากระโปรงโอเค แล้วก็นี่นะครับ เป็นแก๊งเดียวกับของพี่โอ๊ตก็คือ Roller Support
อ่า
ภายนอกก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยกันพี่ต้น
ได้ครับ
อันนี้เครื่องเป็นรหัสอะไรอ่ะพี่ต้น
ไม่มั่นใจ VQ38 ป่ะ
แต่เป็นเครื่องเดิมติดรถ VQ38
ไม่แน่ใจ
เครื่องความจุเป็นเท่าไหร่อ่ะ
3,800 ซีซี
อ๋อ เป็นเครื่อง3,800 ซีซี
ใช่ครับ
แล้วของพี่ต้นได้มาทำอะไรบ้างอ่ะพี่
ก็ทำทุกอย่างเลยครับ
ทำก้าน ทำลูก ทำไส้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไส้ในไม่ได้ทำแต่ว่า overhaul เครื่องใหม่
อ๋อ
ทั้งหมด ก็คือเริ่มนับหนึ่งกับมันใหม่
โอเคทำให้เครื่องมันฟิตสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ประกอบใหม่ทั้งตัวครับ
โอเค ประกอบที่ไหนพี่ต้น
พี่แถมครับพี่แถม
อ๋อ โอเค โอเค พี่แถมที่เขาขับ GTR เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ TKF
TKF
ใช่ครับ TKF
เคยดูอยู่ โอเค แล้วก็พวกเทอร์โบอะไรอย่างงี้มีเปลี่ยนอะไรไหมพี่ต้น
เทอร์โบอัพใบครับอัพใบ
เป็นเทอร์โบลูกเดิมแต่เปลี่ยนใบ
ใช่แต่เปลี่ยนใบอัพใบทำไซส์ใหม่
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็เดินท่อ ทำ front pipe อะไรใหม่ประมาณเนี้ย
โอเค แล้วของตอนนี้ได้ขึ้น dyno จูนอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่ต้น
จูนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่กี่ม้า
ประมาณ 700มาครับ
700ม้าอ่ะพี่ แต่ว่าเกียร์ของ GTR 700 ม้านี่คือสบายใช่ไหมยัง
ใช่ถ้าไม่เกิน800 900ยังอยู่ยังรับได้ครับเกียร์เดิม
อื แล้วของเดิมตอนได้มามันมาประมาณกี่ม้าพี่ต้น
ของเดิมเอามาปุ๊บก็เข้าอู่เลยครับ
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้วัดม้าดูใช่ไหม
ทำเลย ไม่ครับก็คือเข้าปุ๊บก็เริ่มนับหนึ่งเลยครับทำใหม่หมดเลย
เออ ก็คันนี้ก็เป็นเกียร์แบบ Tiptronic อย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับเป็น paddle shift ครับ
พี่ต้นเคยวิ่งแบบ top speed ไหมคันนี้
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยเหรอ
150 160ก็เบาแล้วครับ
<laughs> เหรอ ใช่เหรอพี่
ใช่ครับ
เห็นพี่โอ๊ตบอกว่าแช่กันข้ามจังหวัดเลย
ก็ประมาณนี้แหละ150 160ไม่เกินนี้
อ๋อ คันนี้ก็อยู่ประมาณ700ม้า
อ่า
ครับเดี๋ยวให้พี่ต้นพาชมแล้วกันว่า700ม้าวิ่งยังไง โอเค เดี๋ยวดูภายในหน่อยแล้วกันพี่ต้นครับ โอเค ในก็ภายในนะครับ บอกผมนั่งดูก็อุ้มอุ้มมากเลยนะพี่ เดี๋ยวภายในมีอะไรบ้างนะพี่ต้น
ภายในก็คอนโซลหน้าก็เป็น Alcantara ทั้งหมดครับ
นี่นะครับ พวกชิ้นนี้
ใช่ครับ
ของเดิมมา
เป็นหนังครับเป็นหนัง
จะเป็นหนังเหรอ หนังแบบนี้ใช่ไหม
หนังทั้งหมด ไม่ใช่ครับเป็นหนังอันนี้มันเหมือนหนังหุ้มมาใหม่
อ๋อ
เพราะมันหุ้มมาเป็นชุด แต่ของเดิมก็จะเป็นหนังแบบเหมือนรถเก๋งทั่วไปอ่ะ
อ่าฮะ โอเคนี่เป็น Alcantara หมดแล้วนะครับ
ครับ ใช่
นี่ชิ้นนี้ด้วย
ใช่ก็ชิ้นนี้ก็หนังเป็นตัดตัดกันมันจะดูสวยอีกแบบหนึ่ง
อืม โอเค แต่ว่าพวงมาลัย
ครับเนี่ยมันก็จะเป็นหนังชิ้นนี้ก็จะหนัง
โอเค พวงมาลัยนี่ของเดิมเลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับของเดิมจะไม่ใช่แบบนี้อันนี้ก็คือทำ Kevlar อะไรมาใหม่เหมือนกัน
อ๋อ ชิ้นนี้
ใช่ครับ
นี่นะครับ ก็จะเห็นมี Kevlar คั่นอยู่ โอเค นี่ด้วยนะ ตัว paddle shift ใช่ไหมพี่ ทำเป็น Kevlar เหมือนกัน
ใช่ครับ พวกนี้แพงครับ Partnership
ล้อตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ โอเค แล้วก็พวกหน้าปัดหน้าจอเป
เดิมครับเดิม็
นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นตุ่มๆวงกลมหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยนะ ชิ้นนี้ด้านข้างก็ไปทำเป็น Kevlar เหมือนกัน คาร์บอน Kevlar อ๋อ ชิ้นนี้ก็ Alcantara นะเนี่ยใช่ไหมพี่ต้น
หุ้มหมดเลยครับ
พุ่งหมดเลย
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็คอนโซลตรงนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
ชิ้นนี้ก็มาทำ แต่ว่าหน้าตาคือเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
โอเค
ของเดิมก็จะเป็นพลาสติกดำๆธรรมดา
อือฮึ โอเค แล้วก็เกียร์เป็นอย่างนี้เลยไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้มีเกียร์อะไรให้เข้าบ้างอะพี่ P L R N
ใช่
แล้วเวลาขับเราดึงไปไหนพี่
ก็ดึงมานี่ครับปกติ
อยู่ที่ A เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเวลาพอดึง A เสร็จก็ขับ แล้วก็ใช้เปลี่ยน paddle shift เอา
อ๋อก็ถ้าดึงมา A ก็คือเหยียบคันเร่งก็ขับเหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไปเลย
อ๋อ ถ้า A นี่คือ auto
ใช่แต่ถ้าขับเกียร์ธรรมดาก็กด
แต่ว่าถ้าพี่อยาก
paddle shift มันก็ออโต้เลยเอ้ยมันก็เป็นธรรมดาได้เลยครับ
อ๋อแต่
ไม่ต้องมายุ่งกับเกียร์เลยครับ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเป็น M ก็ได้อ๋อ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
โอเค โอเค แล้วอันไหนที่พี่บอกผมเมื่อกี้เรื่องโหมดมันนะโหมดสปอร์ตปรับตรงไหนพี่
เนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะมีสาม
อ๋อนี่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 
อันใช่ครับ อันนี้ปรับระบบขับเคลื่อนอันนี้ปรับระบบโช้ค
ไอ อ่าฮะ
ครับ
ไออันนี้คือปรับเรื่องอะไรนะพี่
ขับเคลื่อน
เป็นระบบขับเคลื่อนครับเป็นระบบขับเคลื่อน
คือเหมือนว่าเรื่อง
ขับสี่ปะ
traction หรือว่ายังไง
ใช่ใช่ก็มันจะข้างล่างมันจะเป็น snow ไง snow แล้วก็ racing แล้วก็ standard ก็คือ
อ่า
ถ้าไม่ปรับก็อยู่ตรงกลาง snow ก็ขับเหมือนแบบขับหิมะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ย
อ๋ออันนี้เลือกสถานที่ว่าเหมือนเราขับอยู่ที่ไหนอยู่งี้ใช่ไหม racing ก็แบบว่าขับต้องการขับเร็วหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคแล้วอันนี้เป็นเรื่อง
ปรับโช้คครับ
ปรับโช้ค
ใช่
มีอะไรบ้างอะพี่
อันนี้น่าจะเป็น comfort ใช่ครับ
racing แล้วก็ comfort อ๋อถ้าเป็นโช้คนี่คือมีสบายกับมีซิ่ง
อ่า
ครับ
โอเคชัดเจนแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะพี่
ก็ปรับน่าจะถ้าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะปรับพวกไอ้ระบบขับเคลื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันมีปิดกับ
อ่าฮะอ่าฮะ
racing อ่ะ
อ๋อปกติพี่ใช้ปิดอยู่
ก็ไม่ได้ปรับเลยเลยครับก็ขับอย่างนี้
อ๋อตรงกลาง
ใช่ครับ
โอเคนี่นะครับรถมีโหมดให้ปรับคุณอยากซิ่งคุณก็ปรับได้เลย โอเค แล้วก็ดูภายหลังครับข้างหลังจริงนั่งได้ใช่ไหมพี่ต้น
นั่งได้สบายเลยครับ
เออเพราะว่าดูแบบกว้างมากเลยนะข้างหลัง
นั่งได้สบายเลยครับ
โอเคข้างหลังนี่ก็ถือว่าเป็นไอ้ minor change เหมือนกันไหมพี่ต้น
ข้างหลังเดิมๆเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อโอเค
ทุกโฉม
โอเค
เครื่องเสียงก็เดิมๆหมด
อืม ก็ประมาณนี้นะภายในเดี๋ยวพี่ต้นสตาร์ทฟังเสียงเลยแล้วกันพี่
เบาๆก็ได้เบิ้ลเบา
หน้าจอนี่จอใช่ไหม นี่นะเมื่อกี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับก็จะเห็นหน้าจอนะครับยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยพี่ต้นบางตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้รถสเปคญี่ปุ่น
อ๋อ เนี่ยนะครับก็จะเห็นหน้าตาหน้าปัดแล้วก็ พวกเกจจะโชว์เป็นแบบคล้ายๆดิจิตอลเลยคือขึ้นที่หน้าจอเลยแบบนี้
อ่า
GR จำได้อยู่เคยรีวิวอยู่ก็ประมาณนี้พี่ ดับเลยก็ได้ครับ นี่ก็ขอบคุณพี่ต้นด้วยนะครับที่ให้เราได้รีวิวรถของพี่ต้นนะประมูลมาสดๆมันๆเลย
ครับผม ครับผม
คิดจะประมูลอีกไหมพี่
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ยังจะประมูลเพิ่มอีกเหรอพี่
ก็ซื้อมาขายไปก็ได้ครับ
อ๋อ
เบื่อก็ขายอะไรเงี้ย
และคันนี้ยังเบื่อยังพี่ตอนนี้
ยังครับยัง
ถูกใจอยู่
Okay.
ใช่ครับ
700 ม้านะครับคันนี้ตอนนี้ของพี่ต้นมีอะไรจะโปรโมทไหมพี่
ก็ฝาก เพจร้านด้วยครับ
ได้ครับ
ต้นเชียงกงครับต้นเชียงกง
อ๋อพี่ต้นทำเชียงกงเนี่ยเหรอ
เชียงใช่ครับใช่
อะไหล่รถยนต์
ใช่ครับ อะไรรถมือสอง
อยู่ตรงไหนอะพี่
อยู่ตรงแถวบางบัวทองครับใกล้ๆกับไทยวัสดุบางบัวทอง
อ้าว
ติดถนนตลิ่งชันสุพรรณ
พวกของญี่ปุ่นใช่ไหมพี่เข้ามา
อันนี้ขายอะไหล่รถไทยครับ
อะไหล่รถไทยเหรอ
อะไหล่รถไทยใช่ไม่ได้ทำรถญี่ปุ่น
อ๋อโอเคสนใจลองเข้าไปดูแล้วกันก่อนจะไปนะครับคือพี่ต้นเนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่โอ๊ตวันพระนะครับพอดีแกมาด้วยเดี๋ยวจะให้พี่โอ๊ตมาอัญเชิญคำคมวันพระอีกรอบหนึ่งนะแทนแทนนะครับนี่ก็
และแล้วก็โดนน้องหลอกมาอีกแล้ว
<laughs> วันนี้ก็คือจะมาให้คำคม
อันนี้คำคมเกี่ยวกับชีวิตจริงเลยครับ
น้องๆชีวิตจริงเหรอพี่โหดูหน้าพี่จริงจังมากเลยนะครับ
ครับผม จริงจังจริงจังครับ Okay.
เตรียมฮาเลยนะครับ
เตรียมครับผม
เอาครับ1 2 3พี่โอ๊ต
หนทางไกลนับหมื่นลี้ เราจะก้าวไปได้ก้าวแรกถ้าเมียให้ไป ครับผมขอบคุณครับ
โอเคนะครับใครชื่นชอบ
เจอกันเทปหน้าเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยเดี๋ยวไปนั่งรถพี่ต้นพร้อมกันไปเลย
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
วันนี้นะครับเราอยู่กันบนรถ GTR 35 ของพี่ต้นนะครับ700 ม้านะครับเกียร์7 speed เดี๋ยวดูว่าจะวิ่งยังไงนะครับ สวยงาม อันนี้เรามีเปิดโหมดอะไรไหมพี่ต้นหรือว่าเป็นปกติเลย
ก็
อ่า
อันนี้เป็น
บูทบาร์หนึ่ง
boost บาร์หนึ่งนะครับ
บาร์หนึ่งก็ขับสนุกแล้ว ยัดเข้ โอ้โห
มา เร็วจริง
โอ้โห
แรงครับ
แรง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 เลยแหละ
อืม
ออโต้นี่แบบหลังติดเบาะเลยนะ
สนุกดิ ใช่ความรู้สึกเหมือนรถแบบไปทั้งคันอ่ะไปเป็นก้อนแล้วคือแบบ
เออ
ไปรถวิ่งดีอ่ะ ก็พอประมาณนะครับกับ GTR บูทบาร์หนึ่งไอ้ที่วิ่งให้ดูเมื่อกี้น่าจะไม่เต็ม700ม้านะพี่เนาะน่าจะอยู่500 600
ใช่
ก็วิ่งครับผมว่า500-600ยังแรงแรงมากเลยเพราะว่ามันลงพื้นหมดอะ
อ่า
รถไม่มีอาการเลยนะวิ่งตรงมาก โอเคก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ลากันเพียงเท่านี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ